สวัสดีค่ะ ขวัญฤทัย ศรีวัฒนพล นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการพิเศษค่ะ วันนี้นะคะจะพามารู้จักเกี่ยวกับตลาดอีคอมเมิร์ซ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยปฏิเสธกันไม่ได้เลยว่าการสั่งของออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ ผ่านทางด้าน Facebook หรือ Line Official Account หรือ IG หรือเว็บไซต์อื่นเนี่ยค่ะ ปัจจุบันนี้ได้รับความสะดวกสบายมาก เพราะเราจะสามารถส่องหาสินค้าเนี่ยได้ตลอดเวลาเลย ร้านค้าออนไลน์เนี่ยต่างก็หันมาทำการตลาดหรือขายของเนี่ยบนอีคอมเมิร์ซบนโซเชียลเน็ตเวิร์กกัน เพราะว่ามันสามารถอำนวยความสะดวกให้กับทั้งสองฝ่าย ในขณะเดียวกันผู้ขายอย่างเราล่ะคะ ถ้าไม่มีหลังบ้านช่วยจัดการบางครั้งการลงขายได้หลายที่ปวดหัวเหมือนกันนะคะ ดิฉันมีตัวช่วยดีๆมาฝากเลยค่ะ พามารู้จักเกี่ยวกับ Page365 บริการฟรีเป็นการบริหารหลังร้านให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ลองศึกษาและลองไปใช้ดูว่าเพจตัวนี้สามารถ support การขายร้านค้าออนไลน์เรามากเลยล่ะค่ะ ตามดิฉันมาเลยนะคะ ดิฉันจะพาไปรู้จักกับ Page365 ค่ะ เชิญเลยค่ะ
Page365 เนี่ยนะคะก็จะเป็นช่องทางร้านค้า ที่เป็นเว็บไซต์ฟรีๆให้กับตัวเองเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปจ้างใครให้เปลืองเงินเลย Page365 ก็จะเป็นระบบช่วยจัดการร้านค้าออนไลน์แบบครบวงจรนะคะ ทุกคนที่มีร้านค้าออนไลน์เนี่ยก็จะสมัคร เข้าฟรีได้เลยนะคะ ตามที่เว็บไซต์ของ 365 ได้แจ้งไว้ ให้เราได้เลือกใช้บริการกันอย่างครบวงจรเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแชท การรับออเดอร์ ช่องทางการชำระเงิน การจัดส่ง และสต็อกของนะคะ แล้วก็การจัดการ ทางด้าน ความพึงพอใจของลูกค้าหรือว่าหน้าร้านสวยๆนะคะ แล้วก็รวมถึง การบอกคุณเกี่ยวกับการสั่งซื้อหรือบิลออนไลน์ เป็นช่องทางที่ช่วยเพิ่มการขายให้กับเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ให้กับตัวเอง และเด็ดสุดนะคะ ก็เห็นจะเป็นช่วยเช็คสต็อกสินค้าแบบเรียลไทม์ คอยช่วยเร่งปิดการขายให้เร็วขึ้น โอ้มันยอดมากเลยนะคะเนี่ย ทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซต้องแบบนี้แหละค่ะ รับรองถูกใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยการจัดการหน้าร้านออนไลน์เนี่ยทำได้ทุกที่โดยใช้ได้กับทั้งเดสก์ท็อปแล้วก็แอปพลิเคชัน การแพ็คของส่งของเนี่ยประหยัดเวลาประหยัดเงิน มีสถิติให้ดูด้วยเพื่อต่อยอดร้านค้า สไลด์นี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาที่ดิฉันสมัครเรียบร้อยแล้วไปที่ Page365 โดยดิฉันก็จะเข้าสู่ระบบแล้วก็จะเลือกหน้าร้าน ร้านดิฉันจะมีอยู่2ร้านนะคะ ก็พอสมัครผ่าน Facebook ปั๊บก็กดหน้าร้าน2ร้านเลย ผ่าน Facebook ที่เราเชื่อมต่อกับเขา แล้วก็คลิกไปที่หน้าร้านว่าเราเอาทั้ง2ร้านในการเผยแพร่ เท่านี้ค่ะ ก็เสร็จละ ร้าน2ร้านเราก็จะไปอยู่ในระบบของ Page365 ละ ดูในส่วนของการตอบแชทหรือให้ข้อมูลคุณลูกค้านะคะ สิ่งของหรือสินค้าที่เราเผยแพร่ไว้ใน เครือข่ายเว็บเนี่ยมันก็จะมารวมอยู่ที่ที่เดียวคือ Page365 เราก็สามารถเลือกตอบได้เลย หรือเราจะตั้งเป็นคำตอบอัตโนมัติก็ได้ ส่วนการจัดการคำสั่งซื้อหรือการเปิดบิล ออนไลน์นะคะ เมื่อคุยหรือแชทกับคุณลูกค้าให้ข้อมูลกันแล้วเนี่ยก็จะมี การเรียงลำดับของลูกค้าที่สนใจสินค้าของเรานะคะเราก็สามารถดูจากคำสั่งซื้อได้เลยนะคะแล้วก็ เปิดบิลออนไลน์ได้เลยและบิลออนไลน์นี้ล่ะคะเมื่อเราสรุปยอด confirm กับลูกค้าแล้วก็จะถูกส่งไปที่ inbox ของคุณลูกค้าอันนี้สไลด์ต่อมานะคะ Page365 เนี่ยเขาก็จะพูดถึงการจัดสต็อกง่ายๆ และทำให้ร้านค้ารู้สถานะสินค้าคงคลังแบบ real time ด้วยซึ่งในระบบก็แจ้งว่าสามารถรู้การบันทึกสินค้าเข้าออกคงเหลือแบบ real time ตัดสต็อกสินค้าทันทีเมื่อถูกสั่งจองด้วยบิลออนไลน์ แล้วก็รู้สินค้านะคะว่าเหลือเท่าไหร่จะบริหารสต็อกได้อย่างไร คำนวณให้อัตโนมัติในลักษณะของต้นทุนกำไรของสินค้า ใส่ข้อมูลรูปแบบสินค้าได้เยอะแบบไม่จำกัดเลยค่ะ และที่ถูกใจมากๆก็คือ เราสามารถบริหารเช็คสต็อกออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา ลำดับต่อไปก็เด็ดสุดในปัตตภีก็ระบบไลฟ์สดที่มีตัวดูดคอมเมนต์นี่แหละค่ะที่ร้านค้าออนไลน์ปัจจุบันนี้นิยมใช้กันมากเลยเพราะมันจะสามารถเปิดบิลอัตโนมัติได้ในขณะที่ไลฟ์สดนะคะแล้วก็ confirm สรุปสินค้าส่งโดยตรงให้ลูกค้าที่ inbox เลยแล้วเมื่อการไลฟ์สดเสร็จปั๊บเราจะรู้ทันทีเลยว่าสินค้าเราเหลือเท่าไหร่หรือว่าหมดสต็อกไปแล้ว Page365 นะคะเขายังเน้นการแพ็คของง่ายๆแล้วก็มีราคาที่ประหยัดค่าส่งด้วย ในเพจของเขาจะมีบริการค่าส่งพัสดุที่ราคาย่อมเยาเพราะเขาได้ contact ไว้กับขนส่งหลายเจ้าเลยนะคะเวลาออเดอร์ของลูกค้าเสร็จปั๊บเราก็ปริ้นใบปิดที่กล่องแล้วก็นำไปส่งในเครือข่ายที่เขา contact ไว้ได้เลยจะสะดวกรวดเร็วแล้วก็แจ้งหมายเลขพัสดุให้ลูกค้าได้ทราบโดยอัตโนมัติ
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะ Page365 ได้รับรู้แล้วก็รับชมไปแล้วนะคะว่าสามารถบริหารหลังร้าน ช่วยร้านค้าออนไลน์ได้มากเลยทีเดียวค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามวันนี้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ